สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมในเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีในวันนี้เนาะก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับผมเราก็ต้องอัปเดตตัวเกมกันก่อนพออัปเดตตัวเกมเสร็จปุ๊บนะครับผมเข้าเกมปั๊บเราก็จะเจอกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับผมที่บอกได้เลยว่าอัพใหม่ทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ตัวละครนะครับผมตัวใหม่อย่างน้องบลอสซั่มนะครับผมที่ใครหลายๆคนก็ต่างก็คิดว่าเอามาล้มน้องหุ่นเนาะล้มได้หรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูความสามารถกันนะครับผมแล้วก็ยังมีลูกเต๋าใหม่นะครับผมลูกเต๋ากระต่ายของน้องด้วยแล้วก็สิ่งที่ทำให้เรานั้นต้องอัปเดตตัวเกมนะครับผมนั่นคือแผนที่ใหม่นะครับผมโรงงานขนมเนาะแล้วก็มีกิจกรรม login อีกนิดหน่อยนะครับผมฟรีอีก 7,000 เพชรนะครับผมเมื่อ login ได้ประมาณ 1 เดือนนะครับผมตอนนี้มันไม่ขึ้นก็ปล่อยมันไปก่อนนะก่อนอื่นเลยเราก็ต้องไปดูของใหม่ของการอัปเดตนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมนั่นก็คือน้องบลอสซั่มที่มีทั้งหมด 2 เวอร์ชันนะครับผมคือเวอร์ชัน EVO และเวอร์ชันตำนานนะครับผมเวอร์ชัน EVO ก็จะสีจืดๆหน่อยแต่ความสามารถก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับผมแตกต่างกันแค่เปอร์เซ็นต์เนาะสำหรับความสามารถของน้องบลอสซั่มนะครับผมก็คือเมื่อฉันหรือว่าฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการก่อสร้างมีโอกาส 75% นะครับผมได้ใช้เอฟเฟกต์ดินแดนดอกซากุระนะครับผมบน 1 พื้นที่หน้าหลังใกล้เคียงกับสิ่งที่ก่อสร้างไปนะครับผมและเมื่อเราหรือว่าศัตรูตกนะครับผมตรงดินแดนดอกซากุระนี้เนาะก็จะผุดแลนด์มาร์คของเราอัตโนมัตินะครับผมมันจะเป็นการผุดก่อนที่เราจะไปลงดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเลือกทอยหรือว่าเลือกเดินเลือกวาร์ปไปที่ดินแดนดอกซากุระของเรานะครับผมเราก็จะสามารถออกเอฟเฟกต์ได้เลยนะครับผมเป็นเอฟเฟกต์ที่ตกไปยังแลนด์มาร์คทำอะไรก็ตามสักหนึ่งอย่างเนี่ยมันจะออกให้เลยนะครับผม โอเคในทางเดียวกันนะครับผมเมื่อศัตรูไปลงดินแดนซากุระนะครับผมแลนด์มาร์คมันผุดขึ้นมาก่อนแล้วศัตรูก็จะถูกจ่ายเงินนะครับผมตอนที่ไปถึงจุดเป้าหมายดอนแดนซากุระตรงนั้นเนาะ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมอ๋อนี่ไงถ้าเกิดว่าดินแดนซากุระ อยู่บนพื้นที่อาคารทั่วไปนะครับผม ถ้าเกิดว่าไปตกปุ๊บก็จะถูกเปลี่ยนเป็นของเราพร้อมกับอัปเกรดเป็นแลนด์มาร์คเนาะถ้ามันเป็นแลนด์มาร์คอยู่แล้วนะครับผมก็จะป้ายสีเป็นระยะเวลา2 turn นะครับผมเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกไปยังดินแดนดอกซากุระใช้เอฟเฟกต์ทำลายเต๋านะครับผมศัตรูก็จะไม่สามารถทอย double ได้อันนี้ก็ดินแดนดอกซากุระแหละ จบเพียงเท่านี้แล้วก็มีโอกาสนะครับผมอีก 50% เนาะที่จะป้องกันนะครับผมการอัญเชิญแบบเคลื่อนย้ายนะครับ 50% เองเหรอแล้วก็มีอีก 50% นะครับผมป้องกันการโจรกรรม marble จบความสามารถแรกต่อไปอีกหนึ่งความสามารถนะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันนะครับผมมีโอกาส 70% เนาะสไลด์ซากุระนะครับผม ไปยังที่ไหน ไม่บอกบอกในนี้นะครับผมสไลด์ซากุระ6ช่องหน้าหลังนะครับผมก็คือเลือกย้ายไปแหละ6ช่องหน้าหลัง ถ้าเกิดว่าผ่านศัตรูนะครับผมศัตรูก็จะติด debuff ความกลัวเนาะไม่สามารถชาร์จโล่ได้นะครับ แล้วก็จะย้ายศัตรูไปด้วยนะครับผมไปยังจุดหมายของเราที่เราเคลื่อนย้ายไปเนาะถ้าเกิดว่าเราเคลื่อนย้ายผ่านศัตรูนะครับผม จบเพียงเท่านี้อ๋ออย่าลืมด้วยสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติด้วยนะครับ เล็งเห็นอะไรไหมน้องเป็นตัวที่ก่อสร้างแลนด์มาร์คไวมากนะครับผมแต่ก็มีข้อดีแค่นี้แหละ แล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับผมมีโอกาส 50% เนาะเลือก 5 ช่องหน้าหลังแล้ววิ่ง ฮะ อ๋อ ไอ้สไลด์ซากุระต้องตกพื้นที่เนาะมันจะ combo กับพื้นที่ซากุระนะครับผมก็คือพื้นที่ซากุระมันเหมือนกับเราตกพื้นที่ของเราอยู่แล้วไงมันก็จะสไลด์ต่อไปได้แต่เนี้ยเป็นการก่อสร้างนะครับผมก็คือความสามารถก่อนที่พื้นที่ซากุระจะออกเราก็สามารถย้ายได้นะครับผม5ช่องหน้าหลัง คิดดูดิเป็นตัวละครที่ย้ายเก่งมากนะครับผมแต่น้องไม่มีความสามารถในการโจมตีในตัวนะครับผมถ้าเกิดว่าน้องจะมีความสามารถโจมตีในตัวน้องต้องเติม costume เนาะก่อนที่จะไปดู costume นะครับผมดูความสามารถสุดท้ายก่อนในเรื่องของฉันนะครับผมเมื่อฉันตกไปยังเมืองของฉันเนาะมีโอกาส 80% นะครับผมที่จะนำสิ่งติดตั้งสิ่งอัญเชิญในแถวนั้นออกนะครับผมแล้วก็เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้กลายเป็นหุ่นกระบอกนะครับ นี่มันไม่ใช่ skill โจมตีจ้ะมันเป็น skill ที่ทำให้เราโจมตีง่ายขึ้นจ้ะ ส่วนตำนานนะครับผมก็จะถูกเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาเป็น 90% โอ้โหโคตรเยอะแล้วก็โคตรน่ารักเลยนะครับผมสำหรับน้องบลอสซัมเนาะหรือถ้าเกิดว่าลุงเรียกน้องว่าน้องซากุระก็อย่าว่ากันละกันมันเหมือนกันแหละ โอเคส่วน costume นะครับผม costume ของน้องเขา สำคัญไหมโคตรสำคัญเพราะว่าเราต้องตก แลนด์มาร์คเราบ่อยมากการที่เราตกแลนด์มาร์คเราก็จะได้โจมตีนะครับผมและการตกแลนด์มาร์คของน้อง ใน costume นะครับผมมันจะเพิ่มมาก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คโดยตรงนะครับผมมีโอกาส 90% ที่จัดงานโอลิมปิกในพื้นที่ของทีมหรือพื้นที่ของเราที่เราเลือกนะครับผมพร้อมกับอัปเกรดอัตโนมัติเนาะให้แก้เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็ <coughs> ดึงนะครับผม4ช่องหน้าหลังไม่มีเจาะเกาะอันนี้แหละคือที่เอามาล้มหุ่นได้แต่ข้อดีของหุ่นก็คือไม่ต้องเติมก็โหดแต่น้องคนเนี้ยต้องเติม เติมแล้วสวยขึ้นไหมสวยขึ้นนะครับผมแต่ถามว่าแพงไหมก็แพงขึ้นเฮ้ย ทำยังไงดีล่ะ น่ารักเนาะ อย่าไปหลงคารมน้องนะครับผมเพราะว่ามันหายากจริงๆมันหายากสุดๆ วิธีการหานะครับผม วิธีการหาน้องนั้นนะครับผมเราสามารถหาได้แบบยากแบบโคตรยากนะครับผมจากการที่เรานั้นจะต้องสะสมไม้กายสิทธิ์ของบอสซัมนะครับผมแล้วก็ตุ๊กตาของน้องบอสซัมนะครับผมไม่เท่ากันด้วยกายสิทธิ์1ตุ๊กตา5นะครับผมตุ๊กตาก็สะสมตั้งแต่ GA บวกไปจนถึง GA นะครับผมอย่างละ2อันเท่ากันก็คือชุดของน้องโบของน้องแล้วก็สร้อยของน้องนะครับผมอย่างสุดท้ายเป็นดอกของน้องที่เป็นดอกซากุระเนาะอย่างละ2อันเท่าๆกันแลกได้1ตุ๊กตานะครับผมเราหา5ตุ๊กตาเราก็ต้องหานะครับผมอย่างละ10ใบนะครับผมพร้อมกับลูกแก้วของน้องบอสซัมนะครับผมอีก5ใบเพื่อเอามาแลกไม้กายสิทธิ์เนาะถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากอัปเกรดตำนานนะครับผมแล้วก็หาแสงตำนานบอสซัมนะครับผม อีก1ใบก็แลกตำนานได้เลยกล่อง Early Bird นะครับผมมีอะไรบ้าง ได้มาหมดนี่เลยเหรอ ว้าว Early Bird หมดวันไหนนะ เป็นเจ้าของบอสซัม จนจบอีเวนต์เลยเหรอ จะ Early Bird เพื่อ <laughs> นั่นน่ะสิ Early ถ้าเกิดว่าใครหาน้องบอสซัมที่เป็นเวอร์ชันตำนานด้วยนะครับผมก็คือขูดรีดขูดเนื้อกันซะเหลือเกินขูดเลือดขูดเนื้อนะครับผมไม่ใช่ขูดรีดขูดเนื้อแค่นี้เหรอรางวัลพิเศษของบอสซัม นี่ก็คือต้องปิดตำนานบอสซัมก่อนถึงจะได้ภารกิจมาเปิดเงาเนาะ โอเค เมื่อกี้เหมือนลุงจะข้ามอะไรไปหนึ่งอย่าง ก็คือเขาจะเอาตังเรานะครับผมเขาก็มีจี้ประจำตัวของบอสซัมมาขาย จึ๊บ นี่ไง ตรงนี้นะครับผมไม้กายสิทธิ์ของน้องบอสซัมนะครับผมความสามารถก็คือ เมื่อฝ่ายตรงข้ามนะครับผมทำการอะไร มันยังไม่ไหลขึ้นมานะเลื่อนก็ไม่ได้เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการย้ายเกิน2ครั้งภายใน1 turn นะครับผม 80% ย้ายไปยังเกาะร้างเนาะแสดงผล2ครั้งโอกาส 70% ป้องกันเอฟเฟกต์อะไรที่เกิดขึ้นกับฉันนะครับผมแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามทำการได้รับ landmark 80% ครั้งฟองสบู่ ไม่ใช่ตัว landmark ของฉันสิ ก็ combo แหละ ถ้าทำจี้มาไม่ combo กับน้องจะทำทำไมใช่ไหมถูก พูดอีกก็ถูกอีกนะครับผม จบสำหรับน้องบอสซัม ต่อไปอีเวนต์การเล่น9รอบต่างๆนะครับผมก็อย่าลืมเล่นกันด้วยเพราะว่าได้แพ็กการ์ดฟรีเนาะ นี่เรามาดูการแผนที่ใหม่นะครับผมโรงงานขนมที่ทำให้เราต้องอัปเดตตัวเกมนะครับผมเราก็เข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า แผนที่นี้นะครับผมจะมีพื้นที่พิเศษตรงกลาง ของทุกแถวเหมือนกันกับแผนที่เก่าๆเลยนะครับผมแต่พื้นที่พิเศษตรงกลางนั้นนะครับผมมันจะให้เราเลือก skill พิเศษเนาะทั้งหมด3 skill นะครับผมที่จะปรากฏแต่ให้เลือก1 skill เนาะและถูกใช้ทันทีเมื่อเลือก skill ใด skill หนึ่งนะครับผมไม่สามารถเก็บไว้เหมือน map paint ได้ ถ้าเกิดจะใช้อะไรก็ต้องคิดดีๆกันแล้วกันนะครับผม และสิ่งที่มีให้เลือกเนาะก็จะมี บังคับย้าย1คนไปยังพื้นเล่นที่เป็นที่สุดของชั้นนะครับผม แล้วก็แลกเปลี่ยน marble เนาะสลับ marble ของศัตรูนะครับผมไม่สนว่าใครมีเยอะกว่ากัน ฮะ กับฝ่ายตรงข้ามที่มี marble เยอะที่สุด แต่ถ้าเกิดว่าเรามี marble เยอะที่สุด เราก็โดนสลับนะครับผมแล้วก็กับดักเกาะล้างเนาะก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูตกเกาะล้างก็ถูกสปริงที่เกาะล้างนั้นเด้งไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของเรา ล้างโลกนะครับผมเอานักอัญเชิญและสิ่งติดตั้งออกทั้งหมด ชาร์จกู้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครกู้ไปแล้ว1ครั้งก็มาเก็บชาร์จกู้ก็จะกู้ได้อีก1ครั้งนะครับผมขโมย marble 90% ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด น่าจะดีกว่าสลับ marble เนาะ หรือเปล่าถ้าเกิดมันสุ่มได้นะโดโร่นะครับผมสามารถชาร์จ โดนได้อีก1ครั้งไต้ฝุ่นทำลายอาคารอย่างน้อย3อาคารขึ้นไปหายหมดนะครับผมตัดไฟก็คือตัดไฟเมืองฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด รับการส่วนลด 100% ก็คือฟรีค่าผ่านทาง1ครั้ง แพงเกินไปนะครับผมจำนวนการชาร์จโล่เงินสูงสุดเท่าในครั้งเดียว นะมันแพงเกินไปยังไงก็คือ ชาร์จทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ได้รับเงินเดือนไม่ใช่เหรอ นั่นสิเพิ่มค่าผ่านทางนะครับผมเมืองที่ล็อกได้คูณ8เพิ่มค่าผ่านทางคูณ8เท่าเมืองทั้งหมดพร้อมกับล็อกค่าผ่านทาง เมืองที่แพงที่สุด แล้วก็ discharge นะครับผมทำให้จำนวนจำกัดของศัตรูนั้นเท่ากับ0อ๋อภายในแถวด้วยนะครับผม เพียงเท่านี้สำหรับ map ใหม่นะครับ ของใหม่ก็มีแค่นี้ป่ะ กิจกรรมแรกพิเศษโดนนักร้อง แล้วเราจะหาโดนมาจากไหน ไปเริ่มร้องเพลงกันเลย มันมีโดนนักร้องกับโดนนักเต้นแต่คำถามก็คือ หาจากไหนกิจกรรมฉลองเหรอ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ กล่องซูเปอร์ป้องกันการดื่ม ก็คืออะไรเอามาป้องกันน้องบาซ่ามเหรอเดี๋ยวน้องเพิ่งมา แกก็จะหาของประกันน้องเลยเหรอ ผลอะไรไปป้าสรุปมันจะมีใครหาไหมเนี่ย ดูแล้วภาษีน้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยภาษีน้องดีก็แค่ มันก็ดีแหละตกมันน้องทำการทอย1ครั้งอ่ะน้องสามารถตกแลนด์มาร์คของน้องได้ประมาณ 2-3 รอบนะครับผม มันจะทำให้น้องอ่ะ โจมตีได้บ่อยมากในกรณีที่น้องมีความสามารถโจมตีนะ แต่ถ้าเกิดว่ามีตัวน้องมาเฉยๆอ่ะอันเนี้ยน้องไม่สามารถโจมตีได้นะครับผมดังนั้นเราต้องใส่จี้อะไรไหมให้น้องโจมตีอย่างเช่นจี้ดงจี้ดูดต่างๆหรือเปล่า ก็ต้องพิจารณากันนะครับผม ขอไปดูหุ่นแป๊บหนึ่งสิ น้องหุ่นน้องหุ่น น้องหุ่นความสามารถ เอฟเฟกต์หิมะก็คือขโมย marble เนี่ยน้องมีขโมย marble อยู่ในตัวน้องมี อะไร ดึง สี่ช่องหน้าหลังโอลิมปิกอยู่ในตัวแล้วก็มีเคลื่อนย้ายแม่เหล็กตอนเริ่ม turn อ๋อแต่น้องที่น้องขาดไปก็คือ การก่อสร้างแลนด์มาร์กเนาะ แล้วก็ต้องหาจี้ที่ก่อสร้างแลนด์มาร์กมาใส่ให้น้อง ก็นั่นแหละ คุณแทบจะไม่ต้องเสียอะไรเยอะแยะเลย ก็ได้ตัวโหดมาแล้วอ๋อ ไม่ เดี๋ยวนะ เราจะเล่นบอสซัม เราก็เล่นบอสซัมเป็น สายขโมยเงินไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า ความสามารถในการขโมยเงินน่ะ มันมีไหม มันมาหรือยังพื้นที่เปลวไฟ น่าจะยังไม่เห็นนะ มันจะขัดกับไอ้ซากุระของน้องหน่อยเพราะว่าซากุระของน้องมันจะออกท้ายสุด และซากุระมันจะกลบพื้นที่เปลวไฟกับพื้นที่ปรโลกด้วย เล่นยากนะ โอเค ขอให้ทุกคนพิจารณากันให้ดีก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ล็อกอินก็ขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็อย่าลืมมาเข้ามากดรับกันด้วยนะครับผมของเดือนที่แล้วก็เหมือนเดิมเนาะลุงไม่ได้กดรับ ทางที่เตือนไปแล้วนะครับผมลุงก็ดื้อด้านไม่กดอยู่ดีก็ช่างมันเถอะแต่คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าอะไรเกมเศรษฐีนะครับผม ด่าเขาได้แต่อย่าด่าเขาแรงนะครับผมเพราะว่าเขาไม่อ่านหรอก เอา จูจู